สวัสดีครับมาติดตามความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศกันกับผมจิรติขันติพโลนะครับล่าสุดครับเช้านี้หุ้นไทยได้รับประเด็นหนุนจากปัจจัยในต่างประเทศนะครับทั้งประเด็นเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวบวกขึ้นมาได้ดีส่งผลมาถึงตลาดหุ้นเอเชียในเช้าวันนี้ด้วยครับ ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนนี้ดัชนีดาวโจนส์ในตลาดหุ้นนิวยอร์กปรับตัวบวกขึ้นมาได้ได้แรงหนุนมาจากราคาหุ้นของโบอิ้งที่ทะยานขึ้นไปกว่า 14% และข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐซึ่งก็รวมไปถึงดัชนีการทำสัญญาขายบ้านที่พุ่งขึ้นไปสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นอกจากนี้นะครับตลาดก็ยังได้รับปัจจัยบวกจากความคาดหวังที่ว่ารัฐต่างๆในสหรัฐจะไม่ออกมาตรการล็อกดาวน์เป็นวงกว้างแม้ว่ายอดติดเชื้อโควิด -19 จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ตามโดยดาวโจนส์นะครับปรับตัว บวกขึ้นมา 580 จุดหรือว่า 2.32% มาอยู่ที่ 25,595 จุดครับ มาดูกันต่อนะครับตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลข PMI ในฝั่งของประเทศไทยบ้างเริ่มเห็นทิศทางที่ปรับตัวขึ้นมาได้ดีแต่ก็ตามยังคงต้องระมัดระวังผลกระทบของโควิดต่อครับ คุณอิทธิชัยยศศรีนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือว่าสศอ.บอกว่าจากการเปิดเผยผลกระทบจากโควิด -19 นะครับทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัวลงไปส่งผลทำให้นะครับดัชนีผลผลิตในภาคอุตสาหกรรมหรือว่า MPI ในเดือนพฤษภาคม ปรับตัวอยู่ที่นะครับ 80.31 จุดหดตัว 23.19% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ถ้าเปรียบเทียบจากเดือนก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าขยายตัวขึ้นมาได้ประมาณ 2.86% ซึ่งที่ผ่านมาก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับหลังจากการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์โดยอุตสาหกรรมอาหารนะครับไม่รวมอุตสาหกรรมน้ำตาลแล้วก็ยายังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องซึ่งก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจในเดือนมิถุนายนนะครับจะดีขึ้นมาได้เงินหมุนเศรษฐกิจมาจากมาตรการเยียวยาของภาครัฐและมีการคลายล็อกดาวน์ทั้งในและต่างประเทศครับ โดยดัชนีนะครับในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้หดตัว 11.82% ส่วนอัตราการใช้กำลังการผลิตโดยรวมในเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ 52.84% ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเศรษฐกิจที่เผชิญกับโควิด -19 จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของหนี้นะครับที่ธนาคารปล่อยกู้ไปแต่อย่างไรก็ตามทางกระทรวงการคลังก็ยังคงมั่นใจว่ามาตรการของสถาบันการเงินประเทศไทยยังมีความสามารถในการรองรับหนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดีครับ ดร.อุตตมะ สาวนายนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าได้หารือกันกับธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารพาณิชย์ถึงข้อกังวลของธนาคารแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องหนี้เสียที่จะเพิ่มสูงขึ้นโดยยืนยันว่าไม่มีความกังวลในเรื่องดังกล่าวซึ่งปัจจุบันธนาคารพาณิชย์ก็มีความแข็งแกร่งสะท้อนจากสภาพการเงินกองทุนเข้มแข็งและที่ผ่านมาสถาบันการเงินก็มีประสบการณ์ในการรับมือกับเรื่องต่างๆมากพอสมควรนะครับจากวิกฤตการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนรวมถึงการดูแลระบบสถาบันการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยก็สร้างความมั่นใจให้กับกระทรวงการคลังด้วย โดยอย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงการคลังก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพร้อมกับออกมาตรการดูแลอย่างเต็มที่โดยเมื่อเศรษฐกิจกลับขึ้นมาขยายตัวได้ดีขึ้นสถานการณ์ต่างๆก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ก็พร้อมนะครับที่จะหาแนวทางในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME เพิ่มเติมขณะที่การปล่อยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำหรือว่าซอฟท์โลนของธนาคารแห่งประเทศไทยวงเงิน 500,000 ล้านบาทขณะนี้ก็ปล่อยไปแล้วกว่า 90,000 ล้านบาทด้วยครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับเรามาติดตามประเด็นข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อในช่วงของนิวข่าวเที่ยงครับ